สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับผมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับวันนี้อยู่ในฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูวิธีอนุบาลลูกไก่นะครับซึ่ง หายไปหลายวันพอสมควรนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับเลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับ ก็ ลูกไก่ของเรานะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับฟักออกมาเรื่อยๆสัปดาห์ละร้อยสองร้อยตัวเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพา ท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีการ ดูแลนะครับทำยังไงเนี่ยในช่วงกำลังเข้าสู่ฤดูฝนนะครับพี่น้องเกษตรกร ที่มีลูกไก่เยอะๆนะครับที่กำลังเพาะเลี้ยงลูกไก่อยู่นะครับจะมีวิธีการอนุบาลมีวิธีการดูแลยังไงนะครับ ครับสำหรับในฟาร์มแห่งนี้นะครับก็ ลูกไก่แต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนมากน้อยไม่เท่ากันนะครับซึ่งถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับที่เลี้ยงอยู่นะครับก็อาจจะใช้วิธีการ ฟักไข่แบบธรรมชาตินะครับก็คือให้แม่ไก่นะครับกกไข่ ใช่ไหมครับแล้วก็จะฟักเป็นลูกเป็นไก่ออกมานะครับก็ให้แม่ไก่ดูแลนะครับ แต่นั่นก็คือเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับให้แม่ไก่เขาเลี้ยงนะครับให้แม่ไก่เขาเป็นคนดูแลให้นะครับแต่ เนื่องด้วยนะครับ ไก่ของเราเนี่ยนะครับมีค่อนข้างจำนวนเยอะนะครับ การ ให้แม่ไก่ฟักเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะครับเราจะนำไข่นะครับที่เราผลิตได้นะครับที่เราเก็บได้เนี่ยเอาเข้าตู้ฟักนะครับจนออกมาเป็นตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับวิธีการดูแลนะครับตั้งแต่ เป็นไข่ไก่นะครับ จนถึงวิธีการ กกไฟยังไงนะครับดูแลยังไงนะครับมีวิธีการคร่าวๆยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมเคยดูคลิปแล้วนะครับก็ดูอีกก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังสนใจในเนื้อหาเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเนี่ยนะครับก็ ติดตามต่อไปได้นะครับ ครับสำหรับ การกกไข่การฟักไข่เนี่ยนะครับมันก็จะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับแตกต่างกันนะครับทั้งไข่เป็ด ไข่ไก่ไข่นกพวกนี้นะครับมีอุณหภูมิเหมาะสมต่างกันนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับ ความเหมาะสมของไก่พื้นบ้านนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับแล้วแล้วก็จะมีความชื้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับไก่ของเขาจะฟักประมาณนี้แหละนะครับ ก็ใช้เครื่องฟักแบบอัตโนมัตินะครับมีการควบคุมมีการ ปรับความชื้นนะครับตามความเหมาะสมนะครับ ลูกไก่เนี่ยจะอยู่ในตู้ฟักไข่นะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นลูกไข่ที่ลูกไก่ที่ฟักออกมาแล้วนะครับจะอยู่ในตู้ฟักไข่ทั้งหมด ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เอาเข้าตู้ฟักนะครับ บางท่านนะครับมีไข่ไม่เยอะนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ฟองนะครับมีตู้ฟักไข่ที่ผลิตเองนะครับ ถามว่าเอาเข้า กี่วันดีนะครับไก่ถึงจะฟักนะครับก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับท่านผู้ชมไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้อาจจะฟักก่อนวันสองวันก็ได้นะครับหรืออาจจะฟักหลังหนึ่งวันสองวันนะครับแต่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับก็มีทั้งความชื้นมีทั้งอุณหภูมินะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับถ้า ตู้ฟักไข่ของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไม่มีการกลับไข่แบบอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมก็ต้องกลับไข่เองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ วันละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับเพื่อให้อุณหภูมิมันทั่วถึงนะครับให้ไก่ของเราฟักได้นั่นเองนะครับมาดูนะครับหลังจากนั้นนะครับเนี่ยนะครับเป็นลูกไก่ออกมาแบบนี้นะครับ เริ่มมีขนเริ่มมีปีกนะครับ เราจะเปิดไฟให้นะครับก็ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ตอนกลางวันเนี่ยไก่พวกนี้อาจจะพักผ่อนนะครับบางตัวนะครับให้พักผ่อนให้นอนหลับนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไฟให้นะครับเขาก็จะมาคุยเขี่ยมาหาอาหารแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับมันอาจจะผิดธรรมชาติของสัตว์ไปบ้างนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับสัตว์ก็จะหากินตอนกลางวันใช่ไหมครับแล้วก็พักผ่อนในตอนกลางคืนนะครับ วิธีนี้อาจจะสลับกันนะครับให้นอนพักในช่วงกลางวัน นะครับแล้วก็ในตอนกลางคืนนี่อาจจะเปิดไฟให้ให้ความอบอุ่นได้คุยได้เคลียร์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่มันยังผิดธรรมชาติอยู่นะครับแต่วิธีการนี้นะครับ ก็ยังถือว่าโอกาสรอดนะครับ ของไก่เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับถ้าไม่ติดเชื้อนะครับถ้าไม่ติดเชื้อไม่เป็นหวัด นะครับ ไม่ ไม่มีเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ ถ้าเป็นหวัดเป็นไข้หนึ่งตัวเนี่ยเราต้องหาวิธีการดูแลนะครับ เพราะว่าเชื้อมันอาจจะกระจายไปทั้งฝูงก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมให้น้ำสะอาดนะครับ ลงวัคซีนนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะครับท่านผู้ชม อาหารที่ว่านี้ก็คือจะใช้เป็นอาหารไก่เนื้อเบทาโกนะครับ ในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ จะให้อาหารไก่เนื้อล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีข้าวผสมเลยนะครับ ก็ พอถึงสามสัปดาห์ปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มผสมข้าวนิดหน่อยนะครับ ให้เขาปรับตัวให้เขาได้คุ้นเคยกับอาหารนะฮะ นะครับ ลูกไก่ของเราก็จะนอนพักผ่อนแบบนี้นะครับ เป็นบางช่วงนะครับ อาจจะมาคุยมาเขี่ยนะครับ แต่ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ กลัวเปลืองค่าไฟนะครับ หรือว่า มันอาจจะเพิ่ม ค่าไฟค่าน้ำอะไรต่างๆมานะครับ ก็ไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เปิดเฉพาะช่วงที่มันอากาศชื้นๆอากาศเย็นๆก็ได้นะครับ ให้ความอบอุ่นเหมือนเหมือนแม่ไก่นะครับ ที่เขาได้ดูแลได้กกลูกของเขานั่นเองนะครับ สำหรับ เรื่องของวัคซีนนะครับท่านผู้ชม ผมจะให้วัคซีนเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณสองสัปดาห์เกือบเข้าสามสัปดาห์นะครับ จะเริ่มให้นะครับ เป็นการให้ หลอดลมอักเสบนะครับ ป้องกันโรคหวัดโรคอะไรเนี่ยทางเดินหายใจต่างๆนะครับ ไก่ก็จะมีภูมิต้านทานนะครับ เวลาเจอโรคพวกนี้ก็จะ ทนไข้ทนหวัดได้ดีนะครับ กว่าไก่ที่ไม่ได้ให้วัคซีนนะครับท่านผู้ชม นะดูความแข็งแรงดูความสมบูรณ์ของลูกไก่นะครับ แต่ละรุ่นนะครับก็จะมี ความแข็งแรงแตกต่างกันนะครับ ช่วงนี้ไก่อาจจะไข่น้อยหน่อยนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าบางตัวเนี่ยผลัดขนนะครับ ขนแทบไม่มีไม่เหลือเลยนะครับกำลังเข้าสู่ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ลูกไก่เหล่านี้นะครับจะนำส่งลูกค้านะครับ อีกสัก สี่ห้า วันข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งเขาได้จองไว้แล้วนะครับ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ พี่น้องเกษตรกรโดยช่วงนี้นะครับ มีโรคระบาดหลายอย่างนะครับ ทั้งวัวทั้งหมูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดช่วงนี้เราต้องหารายได้เสริมนะครับ หาทางเลือกให้แก่อาชีพและครอบครัวของเรา นะครับ ซึ่งมองย้อนกลับมาแล้วนะครับ ก็ เลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควรสนับสนุนนะครับ ถึงแม้ว่าราคาในตอนนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็มันก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ สามารถนำมาประกอบกันหลายๆอย่างเป็นทุนหมุนเวียนได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสำหรับลูกไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับจะเป็นลิงก์สีฟ้านะครับท่านผู้ชม สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากรู้วิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงนะครับหลักการต่างๆนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับถ้าอยู่ใกล้นะครับถ้าเราพอมีแบ่งเนี่ยนะครับเราก็จะส่งไปท่านเลี้ยงนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ได้ทักสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น ทางทุกภาคนะครับทั่วประเทศนะครับที่ได้สอบถามเข้ามานะครับบางทีของเราเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับไม่ได้ มีไก่จำนวนมากมายเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยบางทีตอบพี่น้องที่สนใจไม่ทันนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับหลายท่านที่ได้คลิกเข้ามารับชม คลิปคลิปนะครับในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับก็หวังว่าสิ่งที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับมันจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ ไม่มากก็น้อยนะครับก็มาถ่ายทอดมาแลกเปลี่ยนกันนะครับบางท่าน ก็ให้ความรู้ของผมนะครับเป็นการคอมเมนต์เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ได้เก็บเอาเคล็ดลับนะครับที่ได้จากคอมเมนต์หลายท่านเนี่ยบางทีก็จดเอาไว้นะครับบันทึกเอาไว้ นะครับนำมาลองปรับใช้พิจารณาดูนะครับ ก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านะครับอย่างเช่นเนี่ยการ การดูแลลูกไก่นะครับบางทีการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับสายพันธุ์ต่างๆการ ให้เลือดชิดนะครับพวกนี้นะครับมีความสำคัญทั้งหมดนะครับ ถ้าลูกไก่ของเรา โครงสร้างดีนะครับสายพันธุ์ดีนะครับลูกไก่ก็จะมี ลักษณะความแข็งแรงแล้วก็พันธุกรรมที่ดีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ